ทำท่าทำท่าเออทำท่าน่ารักเอ๊ะ นี่นมอ่ากินนมลูกกินนมนะขอบคุณครับยังเฮ้ยมีแต่จะแยกแยกเขี้ยวใส่ยิ้มให้อย่างเดียวนั่นรวมมาแล้วลูกกินดีๆกินดีๆโอ้โหกินนมด้วยเว้ยวันนี้ คือคือโอ้ หกหมดพอดี โอ้ย กินให้มันดีๆเลยลูกเอ้ย หืม กินให้มันหกได้ไงล่ะ หืม กินแบบให้มันไม่หกสิลูกกินยังไงที่มันไม่หกอ่ะ หืม กินเป็นไหม กินแบบว่าไม่หกอ่ะ หืม อ่ะฉีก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  กินนมแซ่บๆจ๋อ กินมาทุกอย่างอืม นะ <laughs> แซ่บๆแซ่บๆ กินนมกันนะโยมนะ หมดแล้วแป๊บเดียวหมดแล้ว ว้าย อิ่มแล้วคราวนี้ไปไหนต่อเว้ย เอาจะลงหรือจะไปไหน เอา อิ่มละ หมดละ ไม่มีหมาหรอกเออดูลงดูท่าลง <laughs> ดูท่าลงอย่ามายืดอย่างนี้ไม่ได้ลูกเรายิ่งเราอ้วนอยู่ด้วย โอ้ย เออ อิ่มละ ยังไงเอาไงต่อ เอาไงต่อดีๆ คิด <laughs> ไป อิ่มแล้วไปหาที่นอนต่อคราวนี้ เอ้ย เจ้า จ๋อเอ้ยลิงอ้วน อืมไปเรื่ออะไรเนี่ย นะ แผ่นหลังด้วย พุงนี่ย้วยเลย นะ จะหาอะไรกินต่อหากินแมลงเลยลูก นมก็หมดกล่องหนึ่งแป๊บเดียวนะ ไปละไปละหาที่นอนละ ไปแล้วโยมไปแล้วนะ เออ อิ่มละไปหาที่นั่งที่นอนละเฮ้ยนั่งสบายเลยไหนวะ ไหนใครวะนี่วะเออ เออเดี๋ยวนอนเล่นนอนเล่น <laughs> เอ้ย ไงอิ่มแล้วเหรอ อิ่ม <laughs> จะหาที่นอนแต่เช้าอย่างนี้ไม่ได้ลูกมันจะอ้วนนะต้องเดินออกกำลังกายก่อนรอบวัดสักรอบหนึ่งก่อนไปไปวิ่งอ้อมโบสถ์กันไป เร็วลงมา <laughs> จะกินอิ่มแล้วนอนไม่ได้มึงโอ้โหมันจะเป็นหมูอยู่แล้วเนี่ยไม่ใช่ลิงแล้วจะเป็นหมูแล้วเนี่ย ไปแล้ว ทำไมหาอะไรกินต่อไปเรื่อยๆเนี่ยสไตล์เขา เอาไปกิ่งมันน้อยเกินไปลูกระวังหัก อืม นะ <laughs> เอา ที่นั่งละ ได้ที่นั่งสบายแล้วอยู่ นะ เก็บใบ <laughs> มะขามกินต่อนะโยมนะเปรี้ยวๆ แซ่บๆอ่ะจ๋อแค่นี้นะเดี๋ยวเจอกันใหม่ลูก บาย โอ้นางกินเคี้ยวจบจบจบเลยโยม